คลิปนี้มาฟังเทคนิคในการต่อประกันชั้นหนึ่งอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับปีนี้เป็นปี 2568 นะครับสำหรับรถที่ จะต้อง ต่ออายุประกันภัยนะฮะปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่ ไม่จำเป็นต้องกำหนดผู้ขับขี่ ลงไปในกรมธรรม์ประกันภัยไม่ว่าจะเป็นประกันประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 หรือประกันประเภท2บวกและ3บวกนะแต่สำหรับปีหน้าปี 2569 เนี่ย ทางคปภ.เขามีข้อกำหนดว่า รถทุกคันที่ทำประกันภาคสมัครใจนะครับไม่ว่าป.1 ป.2 ป.3 ป.2 บวกป.3 บวก จะต้องกำหนด ผู้ขับขี่ ในกรมธรรม์ประกันภัยทุกฉบับนะเพราะฉะนั้น ปีนี้เป็นปีสุดท้ายซึ่งปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบไหนเนี่ยเขาไปว่ากันปีหน้านะฮะ แต่สำหรับปีนี้เนี่ยท่านที่ ตั้งใจที่จะต่อประกันภัยเนี่ย ก็จะมี หัวข้อต่างๆดังนี้นะครับข้อที่1ถ้าหากว่าท่านตั้งใจที่จะเปลี่ยนบริษัทประกันอยู่แล้วนะครับก็ให้เช็คเบี้ยบริษัทอื่นเปรียบเทียบดู นะฮะแล้วถ้าหากว่ารถเนี่ยมันมีความเสียหายก็รีบเคลมให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนบริษัทประกันใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการถ่ายรูปรถใหม่หรือตรวจรถใหม่อันนี้มันจะบินแผลเดิมซึ่งทางบริษัทประกันภัยไม่คุ้มครอง ตั้งใจที่จะเปลี่ยนบริษัทประกันภัยแน่นอน เพราะอาจจะไม่ถูกใจ อู่ในเครือหรือห้างในสัญญาของบริษัทประกันภัยที่ท่านได้ ใช้บริการหรืออาจจะไม่ถูกใจพนักงานเคลม ฝ่ายสินไหม แม้กระทั่งตัวแทนที่ดูแลท่านนะครับอันนี้ตั้งใจเปลี่ยนแน่นอน ก็ ให้เช็ค นะครับว่า เบี้ยประกันของบริษัทอื่นเนี่ยเท่าไหร่คุ้มค่าไหมสำหรับความคุ้มครองที่เราจะได้รับ นะฮะ และก่อนที่จะ แจ้งงานใหม่ รถมีความเสียหาย ก็ควรจะแจ้งเคลมไว้ก่อน แล้วค่อยไปซ่อมหรือจะซ่อมเลยก็ได้นะเนื่องจากว่าความเสียหายเหล่านั้นเนี่ย ถ้ามีการเปลี่ยนประกันใหม่ทางบริษัทประกันภัยก็จะ หมายเหตุหรือรีมาร์กไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยว่าความเสียหายนั้นเนี่ย ทางบริษัทประกันภัยไม่รับผิดชอบหรือ จะรับผิดชอบโดยการ มีค่าใช้จ่ายคนละครึ่งแบบนี้เป็นต้นกรณีที่2ท่านที่ยังลังเล ว่าจะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดี หากมีการเคลมแต่ว่าเป็นลักษณะของการเคลมถูกหรือไม่เคยเคลมเลยเนี่ยเบี้ยมันจะมีการปรับลด ยังไงเนี่ยเสีย ความคุ้มครองของบริษัทเดิมเบี้ยประวัติดีปีต่อเนี่ย ก็น่าจะถูกกว่าเบี้ยใหม่แล้วก็ถ้าบริษัทเดิมที่ท่านใช้อยู่มันเป็นบริษัทที่มีมาตรฐาน นะฮะอู่บริการศูนย์บริการดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเบี้ย บริษัทใหม่น่าจะสู้ไม่ได้เช็คเบี้ยของปีต่อของ บริษัทเราเดิมก่อน เทียบกับบริษัท อื่นที่เราคิดว่าอยากจะดูเบี้ยนะครับอันนี้สามารถที่จะติดต่อตัวแทนนายหน้านะครับเขาก็จะเช็คให้ได้ กรณีแบบนี้ครับ ถ้าหากว่ารถท่านเนี่ยไม่มีเคลม นะครับไม่มีเคลมเลยหรือ เป็นการเคลมที่รถท่านเป็นฝ่ายถูก แบบนี้เนี่ยเบี้ยมันก็จะไม่ปรับขึ้นเพราะฉะนั้นเบี้ยปีต่อมันจะมีส่วนลดประวัติดีบางทีเนี่ยถ้าเราไปแจ้งงานกับบริษัทอื่น เบี้ยมันอาจจะไม่ถูกกว่าหรือความคุ้มครองเนี่ยก็อาจจะไม่ดีกว่า นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจให้ท่านลองตัดสินใจดู นะครับ ข้อที่3นะครับ รถเนี่ยมีความเสียหาย แล้วก็ เคลมไปแล้วเคลมแล้วเป็นการเคลมฝ่ายผิดแบบนี้เนี่ยเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ จะซ่อมแล้วหรือไม่ซ่อมก็ตามนะครับอันนี้ถ้าเป็นการเคลมผิดเนี่ยเบี้ยประกันขึ้นแน่นอนครับมีการเคลมสูงๆเกินจาก 100% เกินจาก 100% ของเบี้ยประกันเนี่ย มันจะมีการปรับเบี้ยขึ้นมา อันนี้ก็ต้องพิจารณานะครับว่า เบี้ยของบริษัทใหม่กับเบี้ยบริษัทประกันของบริษัทเดิมที่มีการปรับขึ้นแต่ท่านก็ยัง ถูกใจการบริการของสินไหม การบริการของบริษัทนั้นซึ่งเบี้ยอาจจะแพงกว่าสัก500 1,000ถ้ามีท่านมองว่ารับได้เพราะถูกใจอู่ถูกใจพนักงานถูกใจตัวแทนที่มาดูแล แล้วก็มีความมั่นใจว่าเอาล่ะ บริษัทนี้ ดูแลดีนะครับเบี้ยแพงกว่าเล็กน้อยก็ยัง อยากจะต่อบริษัทเดิมแบบนี้ก็ลองเช็คดูได้นะครับประการที่4ครับ รถมีความเสียหาย แต่ว่ายังไม่ได้เคลม นะรถมีความเสียหายแต่ว่ายังไม่ได้เคลม ตรงนี้เนี่ย ก็ ถ้าเป็นความเสียหายเล็กน้อยนะครับก็แนะนำว่าถ้าคิด ว่าให้ต่อบริษัทเดิมดีกว่า ต่อบริษัทเดิมไปก่อนนะฮะ แล้วหลังจากที่ กรมธรรม์ฉบับใหม่เนี่ย คุ้มครองก็คือหลังจากที่ประกันฉบับนั้นเนี่ยขาดยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าประกันเนี่ยขาดวันที่10 ตุลา นะฮะ10 ตุลาปี2568แต่ว่าเราต่อก่อนต่อประมาณเดือนกันยาแบบนี้นะครับ ก็เก็บไปก่อน ค่อยไปเคลมหลังจากที่ประกันขาดก็คือเริ่มต้นของกรมธรรม์ฉบับใหม่มันจะไม่มีผลต่อส่วนลดประวัติดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การต่อประกันภัยเนี่ยสำหรับปีนี้ไม่ได้กำหนดตัวผู้ขับขี่นะครับคลิปนี้เนี่ยคงทำให้หลายท่านเข้าใจนะครับเรื่องของวิธีการต่อประกันภัยต่ออย่างไรให้ได้รับความคุ้มครองสูงสุดและประโยชน์สูงที่สุดสำหรับผู้เอาประกันภัย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ ประกันชั้น1เบี้ยเริ่มต้นเพียงปีละ 7,500 บาทติดต่อสอบถามอาจารย์สุธียินดีให้บริการครับ